พี่
รู้จักใช่ไหม
ไม่มีคนไหนยังไม่ลงทะเบียน
สุดยอด
เอาไปแล้ว
เลยบอกว่า
มาลงทะเบียน
หมอวีมา
สวัสดีค่ะพ่อ
ได้เลย
เสาร์อาทิตย์เถอะจะได้นวดเสาร์อาทิตย์
แม่พี่น้องเอฟ ซี
เดี๋ยววันนี้เรามี
มื้อนี้
ของเพลงนะครับมีน้ำส้ม
ชมรมเรามีอะไรกันค่ะ มาเด้งเด้อค่ะพี่น้องมา
ตรงเนี้ย
คนไหน
เบิ่งเด้อค่ะ มาดูกันค่ะ มาดูกัน
รองช้ำให้แก้ให้แก้ให้แก้จนตอนนี้หายแล้ว
วันนี้ชมรมสว
แก้มาครึ่งมาสองเดือนนะ
สววัดลานบุญเราค่ะ
เนี่ยหายแล้ว
นี้เรามีข้าวด้วยไหมครับให้
พอแก้เสร็จเราก็ต้องดูแลตัวเอง
มีแพทย์เข้ามาเนาะค่ะเนาะพี่น้องมาชมกันค่ะ
มีข้าวด้วยครับเรามีข้าว
มาชมกัน
ประคบร้อนบีบเส้นแล้วก็ต้องพอก
มีอะไร
ก้นพอก
ใครยังไม่ได้ลงทะเบียนบ้างคะมีไหม
เรื่องของเรื่องคนไข้อะ
ถ้ายังไม่ได้ลงทะเบียนมาด้านนี้ลงทะเบียนครบหมดหรือยังคะ
สวเรามีอะไรวันนี้ค่ะ
ถ้าใครยังไม่ได้ลงทะเบียนมาตรงโต๊ะลงทะเบียนเลยค่ะ เหลือแค่นี้นะคะ
ดูค่ะดู
เหลือแค่นี้เนาะ
วันนี้ที่ชมรมเนาะค่ะเนาะวันนี้ที่ชมรม
อ้าว
ผู้สูงอายุค่ะดูพี่น้องเบิ่ง ทุกท่านทุกคนมากันทั่วหน้า
เดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยว เดี๋ยวพอทุกท่านลงทะเบียนเสร็จนะคะ ทุกท่านนั่งฟังน้องเขาแป๊บหนึ่งเขาจะได้อธิบายเราจะได้ตอบข้อซักถามใน ในใบประเมินเนี่ยได้นะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นการ
สว สวยๆสวสวยๆค่ะพี่น้อง
ตัวเองคุยเสร็จในข้อเข่าใช่ไหม
มาดูค่ะ ฟังด้วยค่ะเด้ออาจารย์กำลังบรรยาย
อ่าโอเค ฟังนะคะฟังนะคะคนสวยทั้งหลาย
ฟังอาจารย์กำลังบรรยาย
เดี๋ยวพอลงทะเบียนเสร็จนั่งฟังน้องอธิบายแป๊บหนึ่งนะคะเราจะได้ตอบข้อซักถามได้เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะทำการพอกเข่านะคะพอกเข่ากันนะคะ โอเคตามนั้นนะคะเดี๋ยวรอแป๊บให้เพื่อนลงทะเบียนอีกนิดเดียวเดี๋ยวเสร็จแล้วค่ะ
นี่คือ นี่คือสวนะคะเนาะ สวชมรมวัดลานบุญของเราจะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะมาฟังคำบรรยายจาก
เอามาเลยค่ะไอ้วิเหลือวิคนเดียวใช่ไหม
แพทย์ แพทย์แพทย์แผนไทยเนาะค่ะเนาะออกมาแพทย์แผนไทยค่ะ อาจารย์กำลังบรรยายให้ฟังเดี๋ยวมาฟังจาก คุณหมอนะคะเนาะ คุณหมอแพทย์แผนไทยค่ะ นี่คือชมรมสวของเราค่ะ ประมาณนี้ค่ะกำลังลงชื่อค่ะกำลังลงชื่อพี่น้อง กำลังลงชื่อกันเนาะค่ะเนาะ
ตอนนี้
ผู้ใดอยากรักษาเข่าคอเข่าเสื่อมอีหยังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเจ็บเข่าปวดเข่าสิมียามาประกบเนาะค่ะเนาะ
ใคร ถามได้เลยนะครับเกี่ยวกับสมุนไพร
ฟังค่ะฟัง
เพื่อนข้างบ้านไลน์มาบอกว่ากินปากช้างเหงาและน้ำตาลลดก็ถามหมอได้นะครับ ปากกามีปากกาเพิ่มไหมครับ
ฟังค่ะฟังฟังคำบรรยายจาก
อ่า ครับผมเดี๋ยว test ให้ก่อน
คุณหมอแพทย์แผนไทยเนาะค่ะเนาะ
test ก่อน ปากกาไม่ออกครับหมอนิชา
กำลังลงชื่อกันค่ะ
ปากกาไม่ออก
ลงชื่อกันนะคะ ลงชื่อกันค่ะ
ครับ
สวก็จะนั่งรอกันประมาณนี้ค่ะสวสวสวค่ะ
เข้าสู่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงความลับแพทย์แผนไทย
แพทย์แผนไทย
อ่าครับผมใครอยากสอบถามสมุนไพรถามได้เลย
สวัสดีค่ะอาจา
ทำไม
รย์
วัน <laughs> วันนี้เรามาในหัวข้ออะไรนะครับ ความดัน ความดัน
พี่น้องฟัง
ความดันและอาการปวดเข่า นะครับ ความดันสูงเนี่ยเกิดจากสาเหตุได้หลากหลายมากนะครับ หรือว่าแพทย์แผนปัจจุบันเขาจะเรียกว่ากลุ่มโรค เอ็น ซี ดี นะครับ เอ็น ซี ดี ก็คือกลุ่มโรคเรื้อรังเนาะ สังเกตว่าเวลาหมอนัดเราไปตรวจทุกสามเดือนทุกห้าหรือหกเดือนนะครับ ก็จะนัดพร้อมๆกันนะครับ กลุ่มโรคนี้เพราะว่าจะได้ตรวจเลือดพร้อมๆกันเนาะ กลุ่มเลือดอ่ากลุ่มอาการ เอ็น ซี ดี เนี่ย ขึ้นชื่อว่าโรคเรื้อรังนะครับ โรคเรื้อรังเนี่ยก็คือมาจากพฤติกรรมของเราเป็นหลัก
ฟังคุณหมอกำลัง บอกกำลังบรรยายฟังนะคะเนาะ
อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยที่มัน
เดี๋ยวยายวาดสิมาสรุปให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
อันนี้ลูกใต้ใบ
เอฟ ซียายวาดขอลง
ลูกใต้ไปร้องตับแก้ไข้ดับพิษอ่า
ลงไลฟ์ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังมาชมต่อเนาะค่ะเนาะยายวาดขอลงไลฟ์ก่อนเด้อค่ะเด้
อันนี้ต้นอะไรครับเนี่ยลูก เนี่ย
อ จบไลฟ์ก่อนนะคะยายวาดสิมาบอกชื่อก่อนค่ะ
หมอหมอต้องชิมก่อนนะครับ
บอกชื่อเจ้าของก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้องสวัสดีทุกท่านทุกคนค่ะ